สำหรับคนที่คิดอยากจะลาออกจากงานหนังสือเล่มนี้เป็นหนังสือที่เหมาะมากๆเลยครับ สวัสดีครับน้อง TAXBugnoms ครับคลิปนี้เราจะมาคุยเรื่องของการลาออกจากงานครับหลายคนเนี่ยมักจะมีคำถามว่าลาออกจากงานเมื่อไหร่ดีแล้วต้องดูอะไรบ้างก่อนที่เราจะตัดสินใจลาออกคลิปนี้พรี่หนอมจะมาสรุปทุกอย่างที่เรียนรู้จากหนังสือเล่มนี้ครับผมเพราะการลาออกไม่ใช่แค่เดินไปบอกเจ้านายครับถ้าพร้อมแล้วอย่าลืมฝากกดติดตาม TAXBugnoms แล้วไปฟังกันต่อเลยครับก่อนอื่นต้องบอกว่าทั้งหมดที่เล่ามาเนี่ยเป็นแนวคิดของหนังสือเล่มนี้นะครับแล้วก็จะมีบางส่วนที่เป็นแนวคิดของพรี่หนอมเองเนี่ยสอดแทรกไปด้วยแล้วกันนะครับเพื่อเห็นภาพว่าคนเราเนี่ยจะตัดสินใจลาออกเนี่ยมันมีองค์ประกอบหรือแนวคิดแบบไหนบ้างถ้าใครสนใจหนังสือเล่มนี้ก็สามารถหาซื้อได้ตามร้านหนังสือทั่วไปนะครับสำหรับหนังสือเล่มนี้นะครับต้องบอกว่าครบเครื่องมากๆนะครับสำหรับคนที่ต้องการจะลาออกจากงานนะครับใครตัดสินใจอยู่เนี่ยก็อย่าลืมไปหาซื้อกันแล้วกันนะครับเพื่อไม่เสียเวลานะครับเกริ่นมานานแล้วเรามาเริ่มที่ข้อแรกกันเลยนะครับข้อแรกครับสิ่งที่เราต้องตอบให้ได้ก็คือรูปแบบของชีวิตและความสุขของชีวิตเป็นแบบไหนอันนี้ต้องบอกว่าไม่ใช่มาคิดแบบไลฟ์โค้ชนะครับแต่ต้องคิดให้ดีว่ารูปแบบชีวิตที่เราต้องการเนี่ยมันเป็นแบบไหนยังไงบ้างนะครับกับความสุขที่เราต้องการเนี่ยมันเป็นยังไงเวลาพูดถึงว่ารูปแบบชีวิตเนี่ยต้องบอกว่ามันไม่มีรูปแบบตายตัวเนาะบางคนอาจจะชอบรูปแบบของการทำงานประจำก็ได้ซึ่งไม่ใช่เรื่องผิดนะครับถ้าเราชอบทำงานประจำเนี่ยมันก็เป็นคำตอบได้ว่าเราชอบอะไรที่เป็นเวลาที่แน่นอนจัดการได้หรือว่าสามารถบริหารเวลาต่างๆได้แต่ถ้าบางคนเนี่ยรู้สึกว่าเอ้ยตื่นเช้ามาในวันเสาร์เป็นวันที่มีความสุขแต่พอเย็นวันอาทิตย์เนี่ยเริ่มรู้สึกไม่ค่อยดีเท่าไหร่อันนี้อาจจะเป็นสัญญาณบอกว่าเราอาจจะไม่เหมาะกับงานประจำก็ได้ดังนั้นในมุมของการทำงานครับเรื่องพวกนี้อาจจะเป็นเรื่องที่เราต้องเอามาคิดแล้วก็พิจารณาในการตัดสินใจว่าเฮ้ยเราเหมาะกับงานแบบไหนแยกง่ายๆก่อนก็อาจจะแยกว่าเราอยากทำงานประจำที่ต้องเข้างานเป็นเวลามีตารางกำหนดทุกอย่างชัดเจนหรือว่าเราอยากทำงานอิสระที่เราสามารถกำหนดเวลาหรือว่าวางแผนจัดการเองได้ซึ่งตรงนี้ก็จะมีข้อดีข้อเสียแตกต่างกันไปนะครับแต่ว่ามันเป็นรูปแบบชีวิตที่เราต้องเลือกครับและอย่างที่บอกไปไม่มีความถูกต้อง 100% นะครับจะเลือกแบบไหนเลือกยังไงเนี่ยมันอยู่กับไลฟ์สไตล์แล้วก็ชีวิตของเราที่เรากำหนดไว้ครับอีกเรื่องคือเรื่องของคำว่าความสุขนะครับความสุขของแต่ละคนไม่เหมือนกันนะครับดังนั้นก็ต้องกำหนดนิยามความสุขด้วยว่าความสุขของเราเป็นแบบไหนบางคนเนี่ยมีความสุขการทำงานประจำก็ไม่ใช่เรื่องผิดนะครับถ้าเราทำงานแล้วมีความสุขเห็นความก้าวหน้าในชีวิตเห็นการเติบโตเห็นการเดินทางที่ดีขึ้นในตำแหน่งหน้าที่แบบนี้เราอาจจะเหมาะกับงานประจำก็ได้ครับแต่ถ้าเกิดเรามองว่าเอ้ยจริงๆแล้วเราไม่ได้ต้องการตำแหน่งไม่ต้องการองค์กรแต่เราต้องการบริหารจัดการเองงานอิสระก็น่าจะเป็นคำตอบที่ดีกว่าครับยกตัวอย่างอย่างพรี่หนอมเองก็ได้นะครับพรี่หนอมจริงแล้วเคยทำงานประจำนะครับทำงานมาประมาณสัก15 ปีอยู่ในแวดวงแบบมนุษย์เงินเดือนเลยไม่ว่าจะเป็นเอกชนหรือราชการทุกอย่างเนี่ยทำให้พรี่หนอมคิดไปเองว่าเราเหมาะกับงานประจำและเราอยากทำงานแบบนั้นแต่ว่าเมื่อเป้าหมายในชีวิตนะครับหรือว่าความต้องการมันเปลี่ยนแปลงไปเมื่อมีลูกเมื่อมีครอบครัวนะครับคุณพ่อคุณแม่ต้องดูแลการทำงานประจำเนี่ยมันทำให้ไม่สามารถตอบโจทย์ในการบริหารจัดการเวลาได้ของตัวพรี่หนอมเองอันนี้ก็เลยเป็นแนวคิดหนึ่งที่ทำให้ตัดสินใจลาออกจากงานประจำแต่ว่าไม่ได้บอกว่าการทำงานประจำที่ผ่านมาเป็นเรื่องไม่ดีหรือเรื่องผิดนะครับเพียงแต่ว่าจังหวะชีวิตหรือว่าความต้องการในแต่ละเวลาของเราเนี่ยมันไม่เหมือนกันบางคนอาจจะเหมาะกับงานประจำไปตลอดทั้งชีวิตก็ได้อันนี้ไม่ผิดนะครับแล้วก็บางคน อาจจะต้องเริ่มจากงานอิสระตั้งแต่แรกก็ไม่ใช่เรื่องผิดเช่นเดียวกันเพียงแต่ว่าเราต้องตอบให้ได้ว่ารูปแบบชีวิตที่เราต้องการกับความสุขในชีวิตเราจริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นแบบไหนครับซึ่งหนังสือเล่มนี้เนี่ยต้องบอกว่าไอ้คำว่าลาออกนะครับไม่ได้นิยามว่าลาออกแล้วเปลี่ยนงานใหม่เนาะแต่คำว่าลาออกของหนังสือเล่มนี้เนี่ยมันเป็นการลาออกจากชีวิตในการทำงานประจำไปทำงานอิสระหรือว่ามีกิจการของตัวเองเลยดังนั้นคำว่าลาออกในคลิปนี้เราก็จะพูดในมุมของว่าทำงานประจำหรือไม่ทำงานประจำไปเลยนะครับไม่ใช่แค่การเปลี่ยนงานหรือเปลี่ยนตำแหน่งเฉยๆซึ่งตรงนี้มันเลยเป็นประเด็นสำคัญว่าต้องตอบให้ได้ว่าเราเลือกทางฝั่งของการทำงานเป็นระบบทำแบบประจำหรือว่าจะทำแบบอิสระควบคุมแล้วก็บริหารจัดการด้วยตัวเองครับทีนี้มาที่ข้อที่2บ้างครับในเรื่องของความชัดเจนครับเวลาพูดถึงงานแน่นอนนะครับคำที่ตามมาอีกเรื่องนึงก็คือเรื่องของเงินครับเราต้องรู้ให้ชัดว่าเงินที่เราได้เนี่ยมันจะมาจากหนทางไหนครับหนังสือเล่มนี้เนี่ยเขาบอกว่าการทำงานเพื่อเงินไม่ใช่เรื่องผิดนะครับแต่ต้องมองว่าเงินหรือรายได้เนี่ยมันมาจากองค์ประกอบที่เกี่ยวข้องกันก็คือเรื่องของแรงกายของเราเวลาที่แลกไปแล้วก็ประสิทธิภาพในการทำงานเอาเงินเท่ากับแรงกายคูณเวลาคูณประสิทธิภาพในการทำงานซึ่งประสิทธิภาพเป็นปัจจัยที่ตัดออกเพราะว่าแต่ละคนเนี่ยมันมีประสิทธิภาพแตกต่างกันแต่การทำงานประจำเนี่ยมันแปลว่าอะไรมันแปลว่าเราต้องเอา2อย่างนะครับก็คือแรงกายของเราที่เราต้องใช้ในการทำงานกับเวลาของเราที่เรามี24ชั่วโมงเท่ากันเนี่ยไปใช้ในการทำงานดังนั้นงานประจำเนี่ยจะดึง2เรื่องนี้จากเราไปนะครับดึงแรงงานของเราแรงกายของเราและเวลาของเราไปครับซึ่งคำว่าเวลาเนี่ยนะครับหนังสือเล่มนี้ขยายความอีกนิดนึงว่าเวลาไม่ได้บอกแค่ว่าเวลาทำงานแบบเข้า9โมงเช้าเลิก5โมงเย็นแต่เวลาทำงานตรงนี้เนี่ยหมายถึงตั้งแต่เราต้องเดินทางตั้งแต่เริ่มต้นออกจากบ้านเดินทางไปทำงานจนถึงเดินทางจากที่ทำงานกลับมาบ้านเนี่ยเวลาทั้งหมดที่เราใช้ไปเพื่อทำงานงานนี้เนี่ยมันคือกี่ชั่วโมงตรงนี้มันจะทำให้เรานิยามได้ชัดว่าเราใช้เวลา24ชั่วโมงไปกับการทำงานให้ได้งานเนี่ยทั้งหมดจริงๆแล้วกี่ชั่วโมงและเวลาที่เหลือที่มันไม่เกี่ยวข้องกับงานเลยเนี่ยอันนี้ถึงเรียกว่าเวลาของเราจริงๆครับข้อจำกัดของเรื่องนี้คืออะไรนะครับก็คือการทำงานประจำเนี่ยหรือการให้ได้รายได้มาเนี่ยมันจะต้องเอาแรงกายของเราแล้วก็เวลาเนี่ยไปแลกเงินมาครับซึ่งมันแปลว่าเราอาจจะขาดอิสระเช่นยกตัวอย่างแบบนี้นะครับสมมุติว่าเราต้องบอกว่าเราออกจากบ้านตั้งแต่7โมงเช้าแล้วกลับมาถึงบ้าน2ทุ่มทั้งหมดเนี่ยคือตั้งแต่เราออกจากบ้านไปทำงานจนกลับมาถึงบ้านแปลว่าเวลาที่เหลือของเราจริงๆเนี่ยมันก็จะเหลือแต่2ทุ่มไปจนถึง7โมงเช้าของอีกวันถ้าตัดเวลาของการนอนหลับพักผ่อนไปสมมุติว่านอนสัก6ชั่วโมงเที่ยงคืนถึง6โมงเราก็อาจจะเหลือเวลาส่วนตัวเนี่ยอยู่ประมาณสัก 4-5 ชั่วโมงเท่านั้นซึ่งตรงนี้เนี่ยมันก็แปลว่างานได้ดึงทุกอย่างไปจากเราแต่อันเนี้ยต้องบอกว่ามันไม่ใช่เรื่องผิดเนาะถ้าเวลาที่เหลือของเราเนี่ยไอ้4-5 ชั่วโมงที่เราเหลือแต่ละวันและเวลาในวันหยุดที่เหลือเสาร์อาทิตย์ที่เรามีอยู่เนี่ยมันทำให้เราตอบโจทย์เรื่องอื่นๆกลับมาไม่ว่าจะเป็นเป้าหมายชีวิตคุณค่าหรือความสุขที่เราต้องการก็ไม่ใช่เรื่องผิดที่เราจะเอาเวลาไปแลกเงินครับเพราะว่าสิ่งหนึ่งที่ทำให้เรามีเงินเพิ่มขึ้นได้ก็คือเวลาที่เราเสียไปแรงกายแล้วและเราเอาเวลาไปพัฒนาประสิทธิภาพของตัวเองให้มีเงินหรือค่าแรงมากขึ้นหรือหาทางที่จะทำงานให้มีประสิทธิภาพมากขึ้นเพื่อให้เรามีเวลาแล้วก็ลดแรงกายในการทำงานให้มันน้อยลงก็ได้ตรงนี้มันก็เป็นเรื่องของการปรับจูนของเราละในการทำงานว่าเราจะเลือกแบบไหนที่เหมาะสมกับตัวเองแต่ถ้ามาถึงตรงนี้แล้วรู้สึกว่าเวลาที่เหลือมันไม่ตอบโจทย์สิ่งที่เราได้มาทั้งหมดเนี่ยมันไม่ใช่ละมันขาดอิสระมันขาดทุกอย่างไป เราอาจต้องกลับมาถามตัวเองว่าแล้วชีวิตที่เราต้องการเป็นแบบไหน ซึ่งตรงนี้ครับเป็นเรื่องสำคัญ อีกนิดนึงที่หนังสือเล่มนี้บอกไว้ก็คือเรื่องของข้อจำกัดเพิ่มเติมครับเขาให้ความหมายของการทำงานประจำว่ามันมีข้อจำกัดอีกเรื่องคือเราไม่สามารถเลือกอะไรได้เลย เพราะองค์กรเป็นคนเลือกให้เรา เวลาเราไปทำงานครับเราไม่สามารถจะเลือกหัวหน้า ไม่สามารถเลือกเพื่อนร่วมงาน ไม่สามารถเลือกลักษณะของงานได้ ถ้าเราตัดสินใจทำงานกับเขาแล้ว เพราะสภาพแวดล้อมในการทำงานมันถูกกำหนดมาตั้งแต่แรก เราทำได้อย่างเดียวคือ ถ้าเราไม่พอใจในสภาพแวดล้อมทั้งหมดที่พูดมา เราต้องลาออกแล้วไปหางานใหม่ที่เหมาะกับเรา แต่ในปัจจัยตรงนี้เนี่ยอันนี้เสริมนิดนึงนะครับก็คือปัจจัยตรงนี้ที่ว่านี้เนี่ยมันก็เปลี่ยนแปลงได้เพราะว่าเราก็ไม่รู้ว่าเพื่อนร่วมงานหัวหน้าหรือสภาวะแวดล้อมต่างๆมันจะอยู่กับเราตลอดไปหรือเปล่า มันก็มีการเปลี่ยนแปลงได้ตามช่วงเวลาตามการทำงานหรือตามประสบการณ์ของแต่ละคนรวมถึงตำแหน่งหน้าที่ความก้าวหน้าด้วย ดังนั้นถ้าตรงนี้มันเป็นข้อจำกัดที่เราไม่ชอบคำตอบของการทำงานอิสระก็อาจจะตอบโจทย์มากกว่าเพราะเราจะควบคุมปัจจัยเหล่านี้ได้ครับออกตัวไว้นิดนึงนะครับเพื่อความแฟร์กับคนเขียนนะครับต้องบอกว่าเขาไม่ได้เขียนเพื่อยุยงหรือยุแยงให้ออกจากงานประจำนะครับแล้วก็ไม่ได้ตัดสินว่างานประจำไม่ดีงานอิสระไม่ดี แต่เขากำลังบอกว่าถ้าคุณจะทำงานประจำคุณต้องยอมรับเรื่องต่างๆ เหล่านี้ได้ และถ้าคุณยอมรับได้ ก็แปลว่ามันเหมาะสมกับคุณ แต่ถ้าคุณยอมรับไม่ได้ คุณอาจจะต้องหารูปแบบชีวิต หรือเลือกงานที่เป็นอิสระเพื่อให้คุณสามารถควบคุมปัจจัยต่างๆ เหล่านี้ได้ เพื่อให้เราตอบโจทย์ได้ของรูปแบบในการดำเนินชีวิต แล้วก็ความสุขในชีวิตเราครับดังนั้นในปมจริง ๆ หรือว่าสิ่งสำคัญของการทำงาน และก็หนังสือเล่มนี้พยายามจะบอกเราเนี่ยเราต้องตอบให้ได้ว่ารูปแบบชีวิตที่เราต้องการเป็นแบบไหน และความสุขที่เราต้องการมันเป็นยังไงสองเรื่องนี้ต้องมองให้ออกครับถ้าเรามองออกเมื่อไหร่เราถึงจะเลือกงานที่เหมาะกับเราได้ครับทีนี้มาที่การตัดสินใจกันบ้างครับเมื่อทุกอย่างไม่ตอบโจทย์แล้วนะครับในเมื่อเราตัดสินใจจะลาออกจากการทำงาน หรือลาออกจากงานประจำนะครับไม่เป็นมนุษย์เงินเดือนแล้วเนี่ยเราต้องคิดเรื่องอะไรบ้างนะครับจริงๆต้องบอกว่าอีกส่วนหนึ่งเลยประมาณ 40% ของหนังสือเล่มนี้เนี่ยพูดถึงเรื่องของการวางแผนจัดการการเงินครับต้องบอกว่าเขาให้ความสำคัญกับเรื่องของการมองเรื่องของรายได้ค่าใช้จ่าย แล้วก็มองเรื่องของผลตอบแทนที่เราได้รับครับอาจจะต้องคิดรูปแบบที่เราต้องการความสุขที่เราต้องการแล้วเราต้องมาคิดต่อว่าแล้วรูปแบบรายได้ที่เราต้องการเป็นแบบไหนนะครับคือหนังสือเล่มนี้เนี่ยพอมันพูดถึงการเงินเนี่ยมันก็เลยจะมีเรื่องของการบริหารจัดการไปเซตตั้งแต่ค่าใช้จ่ายครับว่าค่าใช้จ่ายของเราเนี่ยมันมีอะไรบ้างนะครับที่เป็นค่าใช้จ่ายประจำที่เราต้องจ่ายรายจ่ายตัวไหนเป็นรายจ่ายสร้างความสุขที่เราคิดว่ามันจำเป็นรายจ่ายตัวไหนเป็นรายจ่ายที่เราต้องจัดการทั้งหมดเนี่ยมันก็จะเป็นการเซตภาพรวมว่าเมื่อเรารู้ว่าเราต้องการรายจ่ายเท่าไหร่เราก็จะกำหนดได้ว่าเราต้องการรายได้เท่าไหร่และรูปแบบของรายได้ที่เราต้องการเป็นแบบไหนต้องใช้ชั่วโมงต้องมีต้นทุนอะไรบ้างที่เราต้องเสียไปเพื่อให้ได้รายได้ตรงนั้นมาอันนี้มันจะเป็นเรื่องของการประมาณการแล้วครับเอารายจ่ายมากำหนดเอารายได้เป็นตัวตั้งแล้วก็มองว่าสิ่งเราทำอยู่เนี่ยมันส่งผลให้เรามีรายได้เพียงพอสำหรับรายจ่ายของเราหรือเปล่าทีนี้ไอ้ที่พูดมาทั้งหมดเนี่ยนอกจากการคิดแล้วไม่พอนะครับหนังสือเล่มนี้เนี่ยสอนให้ทำแผนประมาณการเลยครับก็คือทำภาพรวมให้เห็นเลยว่ารายได้ที่เราได้รับเป็นแบบไหนรายจ่ายที่เกิดขึ้นตอนนี้ไปจนถึงอนาคตเป็นยังไงก็คือวางแผนให้เราเห็นภาพเลยว่าถ้ามันมีปัญหาเรื่องรายได้เราจะมีรายจ่ายพอไหมเอาจริงๆนะอันนี้ส่วนตัวก็รู้สึกว่ามันเป็นเรื่องที่สอดคล้องกับการวางแผนการเงินเหมือนกันถ้าเราทำเรื่องพวกนี้ได้ ไปด้วยกันเนี่ยน่าจะดีขึ้นนะครับแล้วก็ไม่ได้เหมาะกับแค่คนที่อยากจะลาออกเอาจริงคนที่ทำงานประจำเนี่ยก็สามารถใช้แนวคิดแบบนี้เนี่ยเป็นตัวตั้งต้นเพื่อบริหารจัดการชีวิตได้เช่นเดียวกันนะครับสุดท้ายท้ายสุดนะครับสิ่งที่เป็นความเห็นแล้วกันนะครับในมุมของพรี่หนอมกับหนังสือเล่มนี้นะครับสิ่งที่ยากที่สุดของเรื่องนี้คืออะไรนะครับเวลาพูดถึงคำว่าลาออกเอาจริงมันเป็นคำง่ายเนอะมันเป็นความรู้สึกมันเป็นความท้อแท้หรือมันเป็นความรู้สึกอยากจะเติบโตต่างๆเนี่ยมันรู้สึกสิ่งที่เราต้องตอบตัวเองให้ได้คือความต้องการของชีวิตแล้วก็เป้าหมายรวมถึงความสุขครับเรื่องนี้เนี่ยเป็นเรื่องที่เราต้องเซตให้แม่นก่อนเพราะว่าถ้าเราเซตเรื่องนี้ได้แม่นเราถึงจะทำเรื่องอื่นได้นะครับการลาออกที่ว่าอย่างที่บอกไปไม่ใช่แค่ลาออกเพื่อเปลี่ยนงานแต่เป็นการลาออกจากชีวิตของงานประจำกระโดดเข้ามาสู่การทำงานอิสระหรือว่าอาจจะเป็นเจ้าของธุรกิจในอนาคตซึ่งตรงนี้เนี่ยถ้าเรามองชีวิตเป็นแบบนั้นแผนการจำเป็นมากๆการทำงานควบคู่ไปก็อาจจะเป็นเรื่องจำเป็นที่เราต้องพิจารณาด้วยว่าเฮ้ยไม่ใช่ว่าแค่มีแผนการก็พอเพราะถ้าแผนการไม่เป็นอย่างที่คิดเรามีอะไรรองรับบ้างเรื่องพวกนี้เป็นคล้ายๆการวางแผนแล้วปฏิบัติตามครับเราอาจจะต้องทบทวนตัวเองให้ดีแล้วก็ลองทำมันดูและบางทีเนี่ยเอาจริงๆลองทำไปแล้วอาจจะได้คำตอบว่าเฮ้ยทำงานประจำก็อาจจะดีกว่าก็ได้ซึ่งมันไม่เสียหายอะไรเลยครับการทำงานแบบไหนก็ตามขอแค่เรารู้ว่าเราต้องการอะไรและมีความสุขแบบไหนครับสิ่งหนึ่งที่หนังสือเล่มนี้บอกแล้วพรี่หนอมคิดว่าทำได้ดีมากๆคือการทำแผนรองรับครับหนังสือเล่มนี้เนี่ยพูดทั้งหมดที่ควรรู้เกี่ยวกับการลาออกไว้ครับว่าถ้าเราจะเลิกเป็นมนุษย์เงินเดือนเราต้องทำยังไงบ้างแต่สิ่งที่หนังสือเล่มนี้ให้เรามากกว่าคือแผนการครับก็คือเราควรจะมีการวางแผนการอย่างเป็นระบบแล้วก็จัดการชีวิตให้เหมาะสมครับเพื่อที่จะรองรับสิ่งที่เราจะเปลี่ยนแปลงคือการเปลี่ยนแปลงเนี่ยมันเกิดขึ้นเสมอแหละครับแต่ว่าการเปลี่ยนแปลงที่ดีเนี่ยคือการเปลี่ยนแปลงที่มีแผนรองรับไว้แม้ว่าแผนจะไม่ได้ช่วยให้เราเปลี่ยนแปลงได้ถูกต้อง 100% หรอกแต่การไม่มีแผนอะไรเลยมันทำให้เราต้องเจอปัญหามากกว่าครับซึ่งการมีแผนนี่แหละครับมันเป็นเรื่องของความจำเป็นมากๆถ้าเราไม่อยากจะทำงานที่เราทำอยู่แล้วอยากจะลาออกสุดท้ายท้ายสุดนะครับไม่ว่าเราจะเลือกแบบไหนนะครับจะทำแบบไหนเนี่ยต้องบอกว่าเราเลือกได้แค่อย่างเดียวครับเราไม่รู้หรอกว่าการเลือกของเราจะดีหรือไม่ดีแต่สิ่งที่มันจะช่วยตอบเราได้คือถ้าเรามีแผนที่ดีเพียงพอมันจะช่วยให้เรามั่นใจในทางที่เราเลือกครับถ้าใครคิดจะลาออกอยู่แล้ววางแผนอยู่หนังสือเล่มนี้อาจจะช่วยตอบโจทย์ในการตัดสินใจของคุณได้ครับและถ้าคุณตัดสินใจแล้วก็ขอให้การตัดสินใจนี้เป็นการตัดสินใจครั้งสุดท้ายที่ทำให้คุณพบกับความสุขและความต้องการในชีวิตนะครับถ้าชอบคลิปแบบนี้นะครับก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์รวมถึงกดติดตาม TAXBugnoms ไว้ด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่ที่ต่อไปครับวันนี้ลาไปก่อนสวัสดีครับ